สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม Age of History หรือ The Second Great War นะครับ อย่างแรกครับ ผมจะเล่นเป็นไทยใน Modern War ไหม นะครับ นะครับ ถ้าเราจะเล่นเป็นประเทศอะไรนะฮะ ถ้าเราจะไปเล่นเป็นประเทศอะไรเนี่ย อย่างเช่นเราอยากจะเล่นเป็นไทยใช่ไหมครับ แล้วที่มันกำหนดมาข้างใต้คำว่า Advent เนี่ยมันเป็นเกาหลีเหนือนะครับ ก็แค่กดเป็นธงของประเทศที่อยู่ใต้คำว่า Advent นะฮะ และอย่างที่สองอะโหมด Sandbox เนี่ยเราสามารถเปิดได้นะฮะ นี่ครับ Sandbox Mode นะครับ กดไปเนี่ย ได้นะฮะ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดนะฮะ ชื่อประเทศอะไรพวกเนี้ยนะฮะ แล้วก็เมืองหลวง แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่เนี่ย แล้วก็ประชากรนะ ก็หลักๆก็มีแค่นี้นะฮะ ส่วนยังละเอียด ถ้าเราจะกดเล่นก็กดเพย์นะฮะ งั้นเราเข้ามาในส่วนในเกมกันบ้างนะฮะ ในเกมเนี่ยมันก็จะมีให้ฟอร์มอะไรต่างๆนะฮะ ในเกมมันก็จะมีให้ฟอร์มอะไรต่างๆนะฮะ นี่ฮะ อย่างเช่นกดวันนี้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับคำว่า Declare War นะครับคำว่า Declare War เป็นรูปไฟนะฮะ ก็คือจะเป็นการประกาศสงครามนะฮะ ส่วนคำเนี้ยนะฮะ ส่วนเนี้ยนะฮะ อันที่สองเนี่ยก็คือรูปดาบเนี่ยฮะ ดาบที่ชนกันอยู่ก็คือเป็นการขู่นะฮะ ส่วนอันที่สามมันต่อมาเนี่ย การจับมือเนี่ย จับมือแล้วก็มีรูปบวกเนี่ย จะเป็นการปรับปรุงความสัมพันธ์ ส่วนนี่นะฮะ ก็จะเป็นเนี่ย ส่วนจับมือแบบลบก็คือ จะเป็นการ ระงับความสัมพันธ์แล้วก็ส่งคำเหยียบเหยียดหยามนะฮะ แล้วเนี่ยครับ อันนี้นะฮะ เป็นอันธงนะฮะ ตรงนี้นะธง พันธมิตรเนี่ยธงสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการขอเป็นพันธมิตร แล้วเนี่ยฮะ นี่ฮะ สัญลักษณ์นี้นะฮะ เนี่ยฮะ สัญลักษณ์ตรงเนี้ยนะฮะ นี่นี่นี่ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยฮะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะฮะ พอกดไปเนี่ยก็จะมีให้แลกกวน แลกเปลี่ยน ไอโกเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นเงินนะฮะ ส่วนไอเนี่ย ส่วนไอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดหรือเมืองนะฮะ ส่วน Declare War ก็คือจะเป็นการให้ประเทศนั้นประกาศสงคราม นะ ก็หลักๆที่ผมรู้ว่ามีแค่นี้แหละฮะ ส่วนในสองอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ผมไม่รู้อะ ต่อไปนะครับก็เป็นคำว่า form form union นะฮะ ก็จะเป็นการรวมชาติรวมสหภาพนะฮะ ส่วนไอเนี้ยนะครับ เป็นรูปมงกุฎที่โดนชักยุงอยู่นะฮะ ก็จะเป็นการเสนอให้ประเทศนั้นเป็นเมืองขึ้นของเรานะฮะ ส่วนไอ้ Super League เนี่ยก็คือจะเป็นการ ปั่นคนที่อยู่ในประเทศนะฮะ แต่ว่า แต่ว่ามันเนี่ยต้อง มีเมืองขึ้นนะ ต้องมีเมืองขึ้นที่แบบอยู่ในประเทศมันนะฮะที่มันยึดนะฮะ ส่วนต่อมานะฮะ นี่ฮะ ส่วนต่อมานะฮะ อันเนี้ยนะฮะ ส่วน ต่อมาเนี่ย อันเนี้ย ก็จะเป็นแบบ อันที่แบบเป็นลูกศรแบบนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการขอให้กองทัพของเราเนี่ยสามารถเดินผ่านประเทศได้ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะฮะ officer อะไรเนี่ยฮะ มินิเปสอะไรไม่รู้เนี่ยฮะ ข้างล่างตรงเนี้ยฮะ ก็จะเป็นการให้ประเทศนั้นน่ะสามารถเดินผ่านประเทศเราได้อะส่วนต่อมาอันสุดท้ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบให้ของขวัญนะฮะ ก็แบบการให้ของขวัญประเทศนั้นนั้นนะฮะ การให้ของขวัญประเทศนั้นนั้นนะฮะ นะครับ อย่างเช่นเราจะให้ของขวัญหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอัน ก็แค่กดนี่ฮะ นี่ ส่วนนี่ก็จะเป็นแบบไม่ เอาให้แล้ว นี่ก็จะเป็นแบบส่งไปให้นะฮะ พอกดไปเนี่ย ก็ต้องรอเทิร์นหน้า เขาจะตัดสินใจ เอาหรือไม่เอาเองนะฮะ หลักๆก็มีแค่นี้นะ บ๊ายบาย